มื้อนี้ทีมงานมังกรกตัญญูสาธุประดิษฐ์นะครับได้เดินทางมาเบิ่งคนที่เอาโสมแดงมาใส่นะครับกับสวนผักหนอกเงินแสนผักกระแยงเงินล้านนะครับ ได้ติดตามมาเบิ่งว่าเพิ่นใส่จังใด ได้ยินข่าวว่าได้ผลดีนะครับครั้งแรกที่ได้มาเบิ่งผักหนอกเงินแสนผักกระแยงเงินล้านที่ขึ้นชื่อเสียงระดับช่องเจ็ดมาถ่ายทำนะครับ ว่าเพิ่นผลผลิตของการใส่โสมแดงเนี่ยเพิ่นได้ผลขนาดใดเฮามาติดตามกันครับ สวัสดีครับ
ครับผม
พี่ อันนี้พี่นายเนาะ
ครับผม
ครับนี่คืออยู่จังหวัดอุบลเป็นบ่ครับ
ครับครับ
อุบลนะครับนี่คือพี่นายที่เพิ่นเอา โสมแดงมาใส่กับผักหนอกกับผักกระแยงนะครับเจ้าของสวนนะครับ อยากรู้ว่าเพิ่นใส่จังใด ได้ผลขนาดใดนะครับ
ใส่ ครับผมใส่ก็คือใส่ซีซีหนึ่งครับซีซีหนึ่งกับตัวน้ำ1 ลิตรครับ ซีซีหนึ่งซีซีหนึ่งตัวน้ำ1 ลิตร แล้วก็ฉีดอาทิตย์ละเทือครับ ฉีดอาทิตย์ละเทือ ครับ
ซีซีหนึ่งน้ำลิตรหนึ่ง
ครับผม
ฉีดอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
โอ้มันได้จังซี่บ่ครับนี่
แม่นครับ
อันนี้ผักดอกที่เขากินกับลาบกับหยังแม่นบ่ครับ
ครับ อันนี้พวกเรา
ส่งต่างประเทศนำพุ่นหรอวะนี่แม่นบ่
ครับครับครับ
โอ้นี่เบิ่งนะครับเด้อนี่ผิวดีขนาดเลยยอดงาม
ครับ
นี่ใส่โสมแดงอย่างเดียวบ่ครับนี่
แม่นครับคือเคมีบ่ได้ฉีดนะครับ
โสมแดงอย่างเดียว ขายได้ราคาดีบ่ครับใส่โสมแดงนี่
ครับ แต่ ตามธรรมดามันที่ผักเพิ่นก็เบิ่งตามผักแม่ค้านะครับคือถุงหนึ่งมันถุงละ70 บาทแต่ว่าตัวนี้เพิ่นใส่เกินหมู่อยู่10 บาท ก็คือเป็น80 บาทต่อถุง
ถุงหนึ่งจะ
หมู่สิได้70
ถุงจักโลครับ10 โลบ่
10 โลครับเอา5 โลครับ
ถุงหนึ่ง5 โล
ครับ
โอ้
ถุงหนึ่ง5 กิโล
80ได้เกินคนอื่นที่เขาใส่
ครับ
ปุ๋ยยี่ห้ออื่น
แม่นครับ
ครับเขาเบิ่งหม้องใดเขาเบิ่งตรง
เขาเบิ่งจากความอ่อนความงามแล้วก็เบิ่งจากผักนี่แหละครับเบิ่งจาก
จากผิวจาก
ครับมันสิบ่มีใบหยิกใบงอลักษณะผักสิยืดรากสีขาว
ครับ
ตอนนี้คือบ่ทันล้างน้ำนะครับ
ตัวนี้เพิ่งลกมา
ครับลงมาจากดินแล้วก็
ครับลกนี่เขาจะไปกินต่อ
เอาไปล้างน้ำแล้วก็สิเอาไปกินครับ
กินจักหน้อยนี่บ่
ครับครับ
โอ้ไปกินเอง
ครับ
ครับโอ้ยงามเนาะ งามคัก ประทับใจบ่ครับนี่ครับกับสินค้านี่
ก็ถือว่าประทับใจครับ
ใส่มาโดนบันไดแล้วครับ
ก็ นี่เป็นใส่ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
ครับครั้งแรกของใส่แต่ว่าก็ได้ผลถือว่าได้ผลเกินคาดอยู่ครับ
จักเจ้าครับที่ใส่อยู่นี่
ตอนนี้ผมเป็นการผมทดลองใส่อยู่ ผู้แรกก่อนครับ ตอนนี้กำลัง
คนปลูกหลายซั่นบ่ผัก
ครับหลายอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ทันมีคนใส่หลายเพราะว่ากำลังเอามาใส่ครับ
พี่ครับพี่นายอยากเบิ่งผักกระแยงนี่เป็นจังไดครับพาอยากไปเบิ่งจักหน่อยดู
ครับครับ
อันนี้กับพ่นโสมแดงก็คือกัน
ครับผมเป็นผักกระแยงครับใส่โสมแดง
ครับ
ใส่ดงยี่น้ำอยู่อาบนี่
ขนาดการใส่ ซ้ำกันบ่
ก็ซ้ำกันครับซ้ำกัน
โอ้
ซ้ำกันนี่คือเป็นผักกระแยงครับ
ไก่พ่อเก็บยังครับนี่
ก็ยังอยู่ครับต้องให้มันจอดกันก่อนครับ
โอ
ผักมันสิจอด้กันก่อนตอนนี้กำลังใส่ตัวนี้กำลังใส่3เทื่อครับ ฉีด3เทื่อ
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่จักเดือน
อายุมัน ก็คือ อาทิตย์หนึ่ง ได้เก็บครับ
อาทิตย์นึงได้เก็บ
ครับ
โอ้
เก็บมันก็คือสิบ่เก็บออกเบิดแล้วก็สิปล่อยไว้
อืม
เฮามาฉีดสวมก็อีกมันก็สิมาเข้าหากันอีกก็เก็บไปเรื่อยๆครับเก็บตัวนี้ผู้ใดเก็บสูตรตัวนั้นตัวนี้ก็ต้อง
มันสิ
ยาวมาจอดกันอีก มันสิหมุนกันอยู่เรื่อยนานเดียวนี่แหละครับ
อืม
โอ้ปลูกครั้งเดียว
ปลูกครั้งเดียวครับ
เก็บอยู่จักครั้งครับเก็บ
โอ้เก็บนี่จนกว่ามันสิวายครับเบิดปี
โอ้ดีเนาะ
ครับก็คือสิเก็บอยู่เลย
อย่างอื่นก็ยังปลูกเทียเดียวแต่นี่อย่างอื่นยังปลูกหลายเทียนี่ปลูกเทียเดียว
ครับตัวนี้ปลูกทีเดียวคือเก็บอยู่เลย
ครับ
ก็เขาก็สิเอาออกไว้ก็ปล่อยยังมันฉีด
ครับ
สวมใส่แล้วก็ปล่อยให้มัน
ครับ
จอดกันอีกก็จะเก็บอีกทีนึง
ที่เขาเอิ้นว่าผักหนอกเงินแสนผักกระแยงเงินล้านนี่คือหมู่บ้านนี้แม่นบ่
แม่นครับแม่นแม่นครับ
ครับแล้วก็ใช้โสมแดงเพิ่งเป็นคนแรก
ครับผม แต่เป็นคนแรก
แต่ตอนนี้ฮู้ว่าสินค้าดีอยู่แม่นบ่
ของหนองยาง ครับครับถือว่าได้ผลเกินคาดครับ
ครับอันนี้ป้าทุเรียนนี่ก็ใช้
แม่นแม่นครับปลาสุนินก็ใส่คือกันครับ
โอ้
ครับพริกเนี่ยก็กำลังเริ่มฉีดครับ
ครับ ครับ พี่คิดว่าสิจังไดสิขายดีบ่คิดว่าสินค้าดีจังซี่
ครับครับคิดว่าก็สิต้องขายดีๆแหล้วครับมันได้ผลเกินคาดมันก็ต้องขายดีๆครับ
มันหอมแตกต่างกับทั้งอันนั้น
ครับ
ก็ อยากฝากบอกคนใช้บ่ว่าเป็นจั่งใดผลโสมแดงอยากให้สร้างความมั่นใจให้คนที่บ่ทันใช้แหน่
ครับก็ ฝาก พวกที่เพิ่น ใส่ โสมแดงนะครับก็ถือว่าได้ผลเกินคาด
ตัวที่เขา
ถ้าไผยังบ่ทันค่อยลองเบิ่งก็มาลองเบิ่งครับ มาลองเบิ่ง
ใส่ทั้งสองตัวนี่บ่ครับ
ใส่ทั้งสองตัวครับระหว่างโสมแดงนี่ตัวนี้ก็คือ1
ผสมกัน
ซีซีตัวน้ำ1ลิตรครับ
ตัวนี้เดี๋ยวใส่จังไดครับ
ตัวนี้ก็ใส่เฮาตักไปก็ตาม
ต่างกับแห้งแบบมันจะทั้ง
ใส่จัก ซ้อนซ่าหนึ่งนะครับ
อะมิโน
เมนูต่อน้ำ1ลิตรคือกัน
มันหอม
แล้วก็เอาเขาใส่ขวดก่อนขวดน้ำพวกนี้เขาก็มาเขย่าเขย่าเขย่าจังเอาใส่ในถังเดียวกันครับจังมาฉีด
ครับ พ่นจักเทียก่อน พ่น
พ่น
อาทิตย์ละครั้งหรือจังได
คือ ครับอาทิตย์ละครั้งครับ
พ่นอาทิตย์ละครั้ง
ครับ อาทิตย์ละครั้ง
อืม
อาทิตย์ละครั้งถ้าเป็นสีพวกผัก บักพริกบักใดจังซี่คือถ้ามันเป็นดอกเป็นหยังก็จะเผาฉีดนะครับ
ครับแล้วพี่พายางว่าเบิ่งทั้งพี่เนี่ยอันนี้
ครับผม
ทั้งพี่แปลงพี่คือปลูกไม้แม่นบ่
ครับ
บักเขือนี่พ่นเด้อครับเด้อนี่
ครับ
เดี๋ยวนี่สิปลูกดีซั่นนี่พ่นนะ นี่คือแปลงปลูกใหม่
ครับนี่คือแปลงปลูกไม้ครับ
โอ้
อันนี้กี่มื้อแล้วเนี่ย
อันนี้ปลูกได้จักมือแล้วครับนี่
อันนี้15มื้อครับ
ปลูก15 มือ
ครับ
พ่นโสมแดงจักครั้งแล้ว
พ่น ตัวนี้กำลังพ่นในที่เดียวครับนี่
พ่นเทีเดียว
ครับ
โอ้
กำลังพ่นในที่เดียว
ครับ โสมแดงเขานี่พ่นแล้วมันใหญ่ไว้เนาะ
ครับ
ขั้นพ่นตอนนี้มันสิใหญ่ขึ้นหญ้าก็สิบ่เกิด
แม่นครับ
ครับ
มันสิขึ้นก้อนหญ้านะครับถ้าเฮาบ่ทันพ่นโสมแดงนี่ ผักเฮายังน้อยอยู่นี่หญ้าสิขึ้นท่วมก้อนถ้าเฮาฉีดโสมแดงก่อนนี่ผักมันสิขึ้นก้อนหญ้านะครับมันสิคุ้มหญ้าไว้ ถ้ามันสูงกว่าหญ้าหญ้าก็สิเกิดยาก
ครับ แปลงนี่หลายนานเนาะ
ครับ
คันขายเบิดนี่เฉพาะจุดนี้ได้ประมาณหลายปานใดครับเนี่ย
มันอยู่กับราคาผักตัวครับ ราคาผักบางเทีผักมันราคามันลงก็มี
ลงก็มีคือกัน
ครับมีคือกัน แต่ว่าที่ในที่ผมใส่มากก็คือ หมู่ได้70ผมสิได้80เกินหมู่อยู่10 บาทครับ
ปุ๋ยคนละตัวกัน
ครับคนละตัวกัน
ตัวนี้คิดว่าประหยัดบ่
ก็ประหยัดกว่ากันหลายครับ
ประหยัดกันหลายเนาะ
ครับประหยัดกว่ากันหลาย
งามเนาะ
ครับผม
ครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นผักหนอกกับเบิ่งนะครับนี่ ทีมงาน ที่ขายโสมแดงครับ นี่ครั้งแรกที่ทีมงานเนี่ยมาเจออยู่บน แนะนำต่อเด้อสิเด้อ
ครับ
บอกพี่น้องเขานำ
ครับผม
ท่านประทับใจแล้ว
ใส่ปุ๋ยขี้ใส่ปุ๋ยอันนั้นบ่ปุ๋ยลาวน้ำบ่
ปุ๋ย
ปุ๋ยบ่ ปุ๋ยก็ ใส่เป็นบางครั้งครับแต่ว่าคือตัวนี้บ่ทันใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยในใส่ปุ๋ยขี้ง่วงมัน
ครับไฟขี้ไก่ครับ
ขี้ไก่
ครับ
ครับใส่ครั้งเดียว
ครับผม ใส่ขี้ไก่
เดียวกับพ่นโสมแดงอย่างเดียวเนาะ
ครับ
สาวๆมาดูมาพรีเซนเตอร์ดิ มาดูใกล้ๆระหว่างผักหนอกกับคนสวยได้ใครจะสวยกว่ากัน
มากันเฮา เนาะ
มาเบิ่ง
เนาะ
สวยมาตั้งโดนสู้ผักหนอกได้ป่ะตอนนี้
มาเฮา
ผักหนอกยังไม่กลัวแดดเลยเป็นคนกลัวแดด
เนาะ
ทีมงาน มังกรกตัญญู สาธุประดิษฐ์ นะครับ วันนี้มาไกลเดินทางมาไกลครับถึงอุบลราชธานี นะครับ
ทีนี้อยากให้พี่ฝากบอกคนที่เขายังไม่ได้ใช้
ครับก็อยากให้พี่น้องลองใส่เบิ่งครับคือผมใส่น่ะมันดีเกินคาด ก็คือผักก็งามเกินคาดที่ใส่มา ก็ถือกว่าปุ๋ยเฮาธรรมดาครับใส่เคมีมันก็บ่ดีต่อท่อนี้นะครับแต่อันนี้มันได้ผลเกินคาดก็อยากให้พี่น้องลองใส่เบิ่ง
อันนี้เป็น
เถื่อมันดีคือผมแล้วก็ผักมันสิงามคือผมบอกก็ต้องลองให้พี่น้องลองไปใส่อีกเบิ่งทีหนึงครับ
บอกว่าเป็นอันตรายต่อผู้
ครับ
บริโภค
แล้วก็มันก็อีกอย่างหนึ่งมันบ่เป็นเคมี
บ่มีสารตก
บ่มีสารตกค้างก็คือมันสิบ่ มีผลต่อ ร่างกายของเฮานะครับ
คนกิน
คือพ่นปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถเก็บได้เลย
ครับผมคือกินได้เลยครับบ่ต้องอย่างเฮาพ่นจังซี่ก็บ่ต้องปิดจมูกปิด หยังนะครับ
แบบว่าผักหนอก
ธรรมดา
ผักหนอกแปลงนี่ เอาไปขายนี่ให้ความปลอดภัยกับพี่น้องได้เลยแม่นบ่
ครับได้เลยครับกินได้เลยครับ
คือบ่มีเคมี
ครับผม
อันตราย
แล้วก็ผักนี่ก็สิกรอบ กรอบแล้วก็สิออกแบบ หากมันสีขาวนะครับซอยเฮ็ดให้หากขาวพร้อม
ป้ายสมแดงป้ายสมแดง
ครับ รับประกันจากคนซื้อก็ฮู้แล้วว่ามันดีแท้เนาะ
ครับ
คนซื้อก็กล้าซื้อแพงกว่าคนอื่นก็ถือว่าใช้ได้แน่นอน
ครับ
แล้วก็ประหยัดต้นทุนเฮาหลายเนาะ
หลายครับหลาย
พี่นายเนาะ
ชุดหนึงนี่ใส่ได้จักเที่ยวนะครับ
โอ้ชุดหนึ่งผมคือผม ใส่มาเนี่ยมันก็ประมาณอยู่แต่2 ไร่แหละครับ2 ไร่นี่ก็คือผมเสียแล้วก็ยังเหลืออยู่
สองไร่แล้ว
ยังบ่ทันเบิดอยู่
ครับเป็น ยังบ่ทันเบิดยังเป็นเหลืออยู่เครื่องขวดครับตอนนี้
ถึงเครื่องหมด
ครับผม
มันใส่ได้เป็นมันต้องรวมแล้วตก4ไร่พุ่นเนาะ
แมนครับ
คือ4ไร่
แมน
4ไร่ใส่ต้นทุนแค่
แค่400กว่าบาทครับ
สองอย่างก็คือ
ครับผม
สองอย่างก็ 800
408 880เนาะ
ครับผม
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ครับ
ชุดหนึ่งก็880
880ครับ
ครับ
ครับ
ชุดหนึ่ง ครับ
วิวแพ้นายน่ะ
พริกไม่หน่อย
เสร็จเด้อเสร็จเด้อ
ครับ เท่ากับโอเคนี่ครับเนาะพี่นายเนาะครับดีใจที่มาชมสวนครับเดี๋ยวโอกาสเดี๋ยวมาโอกาสหน้าจะมาเยี่ยมชมใหม่เด้อ
ครับผม ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ